มาถามฟรีนนะครับผมบ้านใหม่ของฟรีนใกล้เสร็จหรือยังถ้าเสร็จแล้วเนี่ยอยากชวนใครไปเที่ยวบ้างนะครับ
บ้านเหรอคะตอนนี้ก็ น่าจะประมาณ 20-30%เองค่ะเพราะว่าตอนนี้กำลังทุบแล้วก็ทำ built-in ใหม่ เกือบทั้งหลังเลยค่ะ
ชวนใครไปเที่ยวที่บ้านใหม่ฟรีนนะครับผม
เมื่อกี้ไปไหมล่ะ
ได้ไปได้
อยากให้ถามอย่างนี้นี่แหละรู้อยู่
เด้เด้เด้ใช่
想让大家这样问，知道。
ฟรีนเนี่ยก็ยื่นคำเชิญให้กับเบกกี้แล้วใช่ไหมครับว่าโอเคมาเที่ยวบ้านใหม่ผม
อืม ค่ะ
ฟรีนหรือเปล่า
อ่า
แล้วผมก็บอกว่า เดี๋ยวปีหน้าพอบ้านใหม่ของฟรีนอะสร้างเสร็จก็อาจจะให้เบกกี้พาน้องๆน้องหมานะครับผมไปเที่ยวที่บ้านฟรีนไปหาฟลัฟฟี่ด้วยกัน
อืม อ่า อ่า
แล้วก็มีแฟนคลับท่านไหนไม่ทราบนะครับแถวๆนั้นบอกว่าให้ไปอยู่แบบอยู่พักถาวรเลย
โอ้โห
ไปอยู่ด้วยกันเลย อ๋อ ไปเที่ยวที่มอลดีฟด้วยกัน
อ่า
ก็เลยอยากถามว่าแล้วได้คิดไว้หรือยังว่าทริปต่อไปเนี่ยอยากไปเที่ยวที่ไหน อีก นะครับ
ไม่อยากไปไหน
อ่า
我想想去哪里
อยากอยู่ในใจ เฮ้ย
ไปไหนดีอะ
ไปไหนดีคะ
ไม่ทันได้คิดเลยว่าแบบว่าไปไหนดี
会去哪里？
แนะนำได้ไหมคะ
大家有没有推荐？
อ๋อ Say the home ถามว่า บ้านใครเขาบอกว่าบ้านฟรีนใช่
อ๋อบ้านฟรีนเหรอบ้านฟรีน
冰的家
ใหม่ของฟรีนะ
อ๋อ อาจจะเป็นปีหน้าค่ะปีหน้า
应该是明年。
เที่ยวอังกฤษด้วยกันไหมครับให้เนี่ยน้องเบค พาทัวร์ อันนี้คำแนะนำจากแฟนๆนะครับ
สนใจไหม
有兴趣吗？
สนใจ
ไปไหนนะ
อังกฤษอังกฤษ
อังกฤษ
去哪里？
ได้ไปได้ค่ะ
อ่า
เบกกี้เหรอเบกกี้จะเป็นประมาณแบบ พี่ฟินน้องเบกอยากกินชานมอ่ะ อ่าชานมหนูอยู่ที่พี่ปะ
对，
อะไรอย่างงี้
Becky 会说。
อันนี้คือการอ้อนของน้องเบคใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วของพี่ฟรินล่ะครับผม เวลาพี่ฟรินจะอ้อนจะอ้อนยังไงนะครับ来问一下，那如果是我们的พี่ฟรีน
ชี จะเล่นใหญ่อะ <laughs> ชีจะเล่นใหญ่น้องแบก
น้องเบค
พี่จะเอาอันนี้พี่จะเอาอันนี้
Becky 说 Freen 的姿势会很大，然后就说。
ครั้งที่เบกกี้ลงโพสต์พี่ฟรินสามารถกดไลค์ทันทีแฟนๆสู้พี่ฟรินไม่ได้เลย อ่ะ为什么呢？是不是因为都一直待在彼此身边？
มันขึ้นฟีดพอดีเนาะ
คือจริงๆเน็ตเร็วมากแต่ไม่รู้ใช้เน็ตของอะไร
啊，
อ่า
他说因为真的网络
รอเน็ตเข้า
ใช่
很快，可是不知道用哪一家。
啊，网速快啊。
แต่จริงๆแล้วคือมันเป็นความแบบก็คือเล่นโทรศัพท์อยู่หรือบางครั้งมันเลื่อนฟีดมามันก็เจอก็กดก็แค่นั้นค่ะ
ฟรีน说刚好就在滑手机，然后一有刷新上来，他就
อ๋อ มันจะไปยากอะไรล่ะคะเนี่ย
刚好看到。有什么难的？
เออมันอาจจะแบบจังหวะ ลง อ่า
เอามันเป็นจังหวะบางทีมันแบบบางทีเราก็ไม่ได้คุยกันว่าเราจะลงรูป
เห็น
ใช
หรือลง่งานหรือลงเวลาอะไรที่มันพร้อมกันหรืออะไรเงี้ยมันก็
มันจะมีเวลาอยู่แล้วของแบบที่ปกติทุกคนจะชอบลงกันแหละ
ของ อะไรอย่างนั้นแล้วช่วงเวลามันก็เป็นช่วงเวลาของการเล่นโทรศัพท์หรืออะไรหรือเปล่าบางครั้ง
อ่า
ไม่ได้เล่นโทรศัพท์ก็ไม่ได้โกรธ
ค่ะ
ค่ะ
就ค่ะ 他们是
บอกว่าเมื่อกี้ฟรีนเนี่ยตอบแบบเหมือน ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับแต่ฟังดูเหมือนแบบขิงอยู่นะ แบบ นี่คืออานินกับ
บทพูดว่าอะไรอะ
คุณปิ่น
คืนบทเรียบร้อย
โอเค จะคุยกันก่อนไหมครับหรือว่าพร้อมเลย问一下他们两位
词都忘了。
เออนะ
要不要来准备一下
เออเริ่มยังไงนะ
应该要怎么开始呢？
งั้นเดี๋ยวผมนับ three two one action นะ
อันนี้
โอเค来 three two one action
อนินให้ปริกมาทำกับหญิงเช่นนี้หญิงโกรธจริงๆนะคะ
อันนี้ให้ปริกมาหอมแก้มหญิงเช่นนี้หญิงไม่ยอมนะคะ
เปล่าให้หอมแก้มเสียหน่อย
เปล่าให้ปริกหอมเสียหน่อย
อานินฝากปริก หอม
阿นิน
อันนี้เพียงฝากปริก
อนินเพียงฝากหอม
ปากหอมก็ไม่ได้ค่ะ
ถึงฝากก็ไม่ได้
แก้มของหญิงนั้นมีไว้ให้อนินเท่านั้น
แก้มของหญิงนั้นมีไว้ให้อนินเท่านั้น
我的脸只有可以给阿宁而已。
อืม
เช่นนั้น
เช่นนั้น อนินต้องทำอย่างไร
那样子的话，
อะไรสักอย่าง
คุณปิ่นถึงจะหายโกรธ
อ้าว
เช่นนั้น
เจ๋ง
เจ๋งสุด
他们说坏掉了，对，
เช่นนั้น
记不得台词。
จะให้อนิน
หรือจะให้คุณปิ่น
จะให้อนิน
ฝากปริกหอมแก้มอนินสักที
หอมแก้มคุณปิ่น แทนไหมคะ
เป็นการเอาคืนคะ
要给阿宁来香
เหรอ
ไม่รู้
คุณปิ่น
อนิน
บริบท
เออแล้วก็
เดียว
เขาทำถูกไหมเนี่ย เออ
อ่า
จบ
จบด้วย
เช่นนั้นอะไรเหรอคะ เออ
所以。
คัด